แกรกรีสิคะรออะไร โรงละครแห่งความริษยา เปิดม่านภาคต่อแล้วจ้า ใครจะไปเชื่อคะว่าไมเคิลคาร์ริกท่านชายผู้อ่อนน้อม จะกลับมาตบหน้าเป๊ปกวาร์ดิโอลาจนหน้าหงาย สองศูนย์ ในศึกดาร์บี้แมตช์แต่เรื่องในสนามน่ะเรื่องรองค่ะ เรื่องหยิกกีกันนอกสนามสิของจริง มาค่ะ PremierRitsaya จะสับประเด็นศึกสายเลือดปีศาจแดงภาค สอง เมื่อสโมสรถึงขั้นต้องสั่งแบนพี่ใหญ่ปากกรรไกรไม่ได้เข้าใกล้โค้ชใหม่ แกร หลังจากคาริกพายูไนเต็ดชนะซิตี้แบบสับๆ เกือบจะได้ ห้าศูนย์ ด้วยซ้ำทำให้ล้ำหน้าไปก่อน แทนที่รอยคีนอดีตพี่ชายที่แสนดี จะออกมาตบมือรัวๆ ปรากฏว่าพี่แกนั่งเบะปากมองบนกลางรายการเลยค่ะ คีนสะบัดบ๊อบและพ่นไฟใส่กล้องว่า จังหวะมันได้ โชคช่วยชัดๆ ทุกคนใจเย็นก่อน แถมยังประชดประชันเบอร์แรงว่า อยากได้อะไรก็ประเคนให้คาริกเลยสิ เซ็นสัญญาถาวรไปเลยมะ แหม ฟังแล้วรู้เลยนะคะว่า น้ำเสียงมันมีความริษยาเคลือบน้ำตาลอยู่ชัดๆ เหมือนเห็นแฟนเก่าได้ดีกว่าตัวเอง แล้วทนไม่ได้ ต้องบอกว่าเขาก็แค่โชคดีแหละแก แต่ที่แสบพริกยกส่วนคือจุดนี้ค่ะ ทาง Sky Sports กะจะเอาคอนเทนต์แบบตบจูบ จะส่งรอยคีนลงไปสัมภาษณ์คาริกที่อุโมงค์นักเตะ กะจะให้พี่น้องเขาฟาดปากกันออกสื่อ แต่ขอโทษค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งบล็อกค่ะลูกสาว สโมสรกางปีกป้องคาริกเหมือนแม่นกป้องลูกนก ปฏิเสธคำขอไม่ให้รอยคีนเข้าใกล้ระยะประชิดเด็ดขาด จนสุดท้ายต้องส่งแกรี่เนวิลผีชายใจดีลงไปแทน โถ พี่คีนคะ โดนสโมสรที่ตัวเองรักกีดกันเหมือนเป็นคนแปลกหน้า เจ็บไหมล่ะคะนั่น แล้วดูท่านชายคาริกสับสิคะคุณขา เขายังคงคอนเซปต์พระเอกนิยายธรรมะเหมือนเดิม เขาบอกนิ่ง ๆ ว่า ความเห็นของรุ่นพี่ไม่ได้ทำให้ผมกดดันเลยสักนิด เจ็บจี๊ด มันคือการบอกว่าพี่จะเห่า พี่จะแซะ พี่จะประชดอะไร ผมไม่ให้ราคาครับ ตอนนี้ในแคมป์ยูไนเต็ดคือคึกคักเวอร์ คาริกกลายเป็นฮีโร่ ส่วนรอยคีนกลายเป็นลุงข้างบ้านที่บ่นกระปอดกระแปดอยู่คนเดียว งานนี้บอกเลยว่าถ้าคาริกยังชนะต่อไปเรื่อยๆ รอยคีนน่าจะต้องกินยาลดกรดในกระเพาะไปอีกนานเลยค่ะ สรุปนะแก ชนะแมนซิตี้ว่ายากแล้ว แต่ชนะความริษยาในใจรุ่นพี่นี่ยากกว่า แต่คาริกทำได้ค่ะ ส่วนพี่คีนพักผ่อนนะคะ ด้วยความหวังดีจากเจ๊ ถ้าชอบดราม่าน้ำเน่ารูปหนังแบบขยี้ถึงทรวงแบบนี้ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ๊ กดแชร์ไปให้เพื่อนที่ชอบเผือกดู แล้วอย่าลืมกด subscribe PremierRitsaya ไว้ด้วยนะจ๊ะ